สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ ลายนี้จะมีชื่อว่าดอกบานบุรีนะคะ จะเป็นดอกสีเหลืองแบบนี้เลย สวยและก็ทำไม่ยากนะคะ มือใหม่สามารถทำได้เหมือนกัน เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้ริบบิ้นเพียงแค่สามเส้นในการทำ จะได้ขนาดที่น่ารักกระทัดรัดแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ สามารถทำได้หลากสี สวยเหมือนกันเลย นี่นะคะ สีชมพู ถ้าชอบลายนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นเบอร์สอง จะใช้ทั้งหมดนะคะ สามเส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดนะคะ เราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ เหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้ว ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดตรงกลางให้เป็นรอยพับไว้ นี่นะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ให้เส้นด้านยาวนะคะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน เอาเส้นที่หนึ่งออกมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย เส้นด้านยาวก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นที่สอง คล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ เสร็จแล้วจับกลางออก แล้วก็ดึงเอาเส้นที่สองนี้นะคะ ขึ้นมา ทีนี้เราก็ดึงจัดให้กระชับเลย นี่นะคะ จะได้สามเหลี่ยมนูนขึ้นตรงกลางแบบนี้ ทีนี้เราก็จะแยกริบบิ้นให้เป็นฐานหกนะคะ เริ่มจากคู่ด้านล่างนี้ พับขึ้นไปด้านบน ด้านบนนี้ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้นะคะ เราก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย เสร็จแล้วเราจะกดทั้งสามด้านนะคะ ให้เป็นรอยพับไว้ จะได้เป็นฐานหกแบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ จับไว้ลักษณะนี้เลย แล้วทีนี้ก็จะตามด้วยเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เราจะทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น ทีนี้เราจะวางเส้นแรกนี้นะคะลง แล้วก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน วางเส้นที่สองลง เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน วางเส้นที่สามลง เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน นี่นะคะ เราก็จะมีสามเส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ต่อมาเราจะสอดล็อกริบบิ้นนะคะ เราก็จะวางเส้นแรกนี้ลง แล้วก็เอาเส้นที่สอง สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ ก็คือข้างเส้นที่เราวางลงเมื่อตะกี้นะคะ ต่อมาเส้นที่สามนะคะ เราก็สอดรูที่หนึ่งแล้วเบี่ยงออกมารูที่สองแบบนี้ แล้วก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ แล้วด้านนี้นะคะ เราก็จะพาดข้ามริบบิ้นสองเส้น ก็จะหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เส้นไหนก่อนก็ได้ แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง วางลง อันนี้ก็นับไป หนึ่ง สอง วางลง อันนี้ก็ หนึ่ง สอง วางลง อันนี้ก็ หนึ่ง สอง วางลง พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะนำเหรียญใส่เข้าไป แล้วทีนี้ริบบิ้นที่เหลือสองเส้นนี้นะคะ เราจะสอดล็อกริบบิ้น ก็จะเอาเส้นด้านบนก่อนนะคะ ก็คือเส้นนี้ เราจะโค้ง ปลายมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปเลย สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนะคะ ข้างเส้นสุดท้ายที่เราวางตรงนี้ แล้วทีนี้ก็ดึง เสร็จแล้วเส้นที่สองนะคะ ก็สอดรูที่หนึ่งเหมือนกัน เบี่ยงออกมารูที่สองนะคะ นี่ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย ทีนี้เราจะพลิกกลับด้านขึ้นมาเลยนะคะ เราจะมาดึงจัดในด้านนี้ เพราะว่าด้านนี้นะคะ จะทำให้เราดึงได้แน่นกระชับกว่าด้านที่แล้วนะคะ พอกระชับแล้วนะคะ เราก็จะสอดข้ามสองเส้น ก็คือ แบบนี้เลย นี่นะคะ หรือว่าจะสังเกตง่ายๆนะคะ ก็จะสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมเลย ดึงแบบนี้ สอดแบบนี้นะคะ เหมือนกันวนไปจนครบทั้งหกเส้นเลย เสร็จแล้วเราก็ดึงอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะทำให้ตัวชิ้นงานกระชับมากที่สุดนะคะ จะได้ดูสวย นี่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากเส้นด้านบน ก็คือเส้นนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ ให้เป็นแนวเส้นตรงนะคะ แล้วทีนี้เราก็บิดปลายโค้งกลับขึ้นมา แล้วก็สอดเข้าไปหน้าเส้นที่เราทำนะคะ เราจะสอดให้ออกมาด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึง นี่จะได้กลีบแบบนี้ เสร็จแล้วเส้นที่สองทำเหมือนกัน พับริบบิ้นไปด้านหลัง เสร็จแล้วก็โค้งปลายขึ้น แล้วก็สอดเข้าไปหน้าเส้นที่เราทำนะคะนี่จะได้กลีบเหมือนกัน ทีนี้เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันวนไปจนครบ หก เส้นเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะเข้ามาอยู่ด้านบนแบบนี้ ตรงกลางนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลย ต่อมาเราก็จะเริ่มทำกลีบดอกแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ นี่นะคะ เราจะพับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วให้เราพับริบบิ้นไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง แล้วทีนี้ก็สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ หรือว่าข้ามสามกลีบนะคะ เดี๋ยวจะนับให้ดูนะคะ เราจะนับจากกลีบที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็คือด้านหลังของเส้นที่เราสอดนะคะ แล้วกลีบที่สองที่สามตรงนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ออกมา ทีนี้เราก็ดึง จะได้ทรงกลีบแบบนี้เลย ต่อมาเส้นที่สองนะคะ ทำเหมือนกัน พับไปด้านหลังตรงนี้ก็พยายามอย่าให้ริบบิ้นพับนะคะ นี่ทำแบบนี้ แล้วก็บิดไปด้านหลัง เสร็จแล้วก็สอดเข้าไป หน้าเส้นที่เราทำเลยนะคะ แบบนี้ ตรงนี้เส้นที่สองก็จะง่ายแล้ว เพราะว่าริบบิ้นจะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆ เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันจนครบหกเส้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดึงจัดแต่งให้ริบบิ้นเท่ากันนะคะ ให้แต่ละกลีบเท่ากันจะได้ดูสวยนะคะ วิธีการนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งดัน แล้วก็ดึงกลีบแบบนี้ อันนี้ก็ดัน แล้วก็ดึงกลีบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พอได้ขนาดตามที่เราชอบแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วทีนี้ก็สอดเข้าไป ข้ามสองเส้นนะคะ หรือว่าสอดตามแนวริบบิ้นเหมือนเดิมเลย นี่ ทำแบบนี้วนไปจนครบหกเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้กรรไกรตัดในส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ ทิ้งไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาติดตกแต่งด้านใน เพื่อเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นลูกปัดหรือว่า จะเป็นเพชรแบบนี้นะคะ นี่ จะเป็นเพชรล้อมแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามแบบที่เรามีเลย เราจะใช้กาวนะคะ หยอดลงไปตรงกลางก่อน นี่นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะแปะ เป็นสีม่วงนะคะ ลงไป กดไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้ดอกแบบนี้เลย ทำไม่ยากนะคะลายนี้อยากให้ลองทำตามกันดู แล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ได้ขนาดที่น่ารักกระทัดรัดนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย